สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ โง่ลึกลับค่ะ
ลองนึกภาพตามผมนะครับ ภาพของสายน้ำที่สาดกระเซ็น เสียงหัวเราะที่ดังก้องไปทั่วเลย
อืม
แล้วก็ความรู้สึกเย็นฉ่ำที่แบบปลุกชีวิตชีวาในวันที่อากาศร้อน
ค่ะ นึกออกเลยค่ะ ภาพแบบนี้มันคุ้นเคยมากเลย เหมือนมันความทรงจำที่เราทุกคนมีร่วมกันช่วงเวลาหนึ่งของปีเลยนะคะ
ๆใช่ครับ เป็นภาพของความสุขที่เรียบง่ายมากๆ เป็นเสียงของการเฉลิมฉลองที่ทุกคนรอคอย
แต่ถ้าภาพเดียวกันนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในบ้านเราล่ะคะ แต่ไปปรากฏอยู่ที่ดินแดนทางตอนใต้สุดของมณฑล Yunnan ที่ประเทศจีน
อือฮึ
ดินแดนที่ชื่อว่า สิบสองปันนา หรือที่คนจีนเรียกว่า Xishuangbanna
ครับ ที่นั่นเนี่ย การสาดน้ำมันไม่ใช่แค่การเล่นสนุกธรรมดาธรรมดานะครับ
อ๋อเหรอคะ
แต่มันเป็นเหมือน เป็นพิธีกรรมที่เชื่อมโยงผู้คนเข้ากับรากเหง้าที่มันลึกซึ้งกว่านั้นมาก เป็นเสียงสะท้อนจากอดีตที่ยังคงดังก้องอยู่ในปัจจุบันอย่างชัดเจนเลยครับ
พอพูดถึง 12 ปันนา หลายคนอาจจะนึกถึงแค่สถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ แต่เบื้องหลังภาพเหล่านั้น มีเรื่องราวของผู้คนซ่อนอยู่ใช่ไหมคะ ใครคือเจ้าของประเพณีนี้คะ
จิตวิญญาณของเทศกาลนี้ก็คือกลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่าชาวไตครับ
ชาวไต
หรือที่เราอาจจะคุ้นหูกันในชื่อไทลื้อนั่นแหละครับ
อ๋อ ไทลื้อ
พวกเขาคือผู้ที่รักษาประเพณีนี้ไว้ให้คงอยู่ แล้วก็สืบทอดลมหายใจทางวัฒนธรรมนี้มา โอ้โห หลายชั่วอายุคนเลยครับ
ชาวไตหรือไทลื้อ ชื่อนี้เคยได้ยินบ่อยๆ เลยค่ะ แต่ไม่เคยเข้าใจจริงๆ ว่าพวกเขาเป็นใครมาจากไหนคะ
ชาวไตเป็นหนึ่งใน 56 ชนชาติหลักที่รัฐบาลจีนให้การยอมรับอย่างเป็นทางการครับ
ค่ะ
มีประชากรทั้งหมดประมาณ 1.3 ล้านคน ซึ่งถ้ามองในภาพรวมของจีนอาจจะดูไม่เยอะเท่าไหร่
อือฮึ
แต่สิ่งที่น่าสนใจคือประชากรชาวไตเกือบทั้งหมดเลยครับ อาศัยรวมกันอยู่ในมณฑล Yunnan นี่แหละ เหมือนเป็นบ้านหลังใหญ่ของพวกเขาเลย
โดยเฉพาะใน 12 ปันนาใช่ไหมคะ ที่นั่นเหมือนเป็นเมืองหลวงของพวกเขาเลยหรือเปล่า
ชาวไตมีสัดส่วนสูงถึงประมาณ 35%
โอ้โห เยอะมากนะคะ
ครับ ถือเป็นชนพื้นเมืองกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดที่นั่นเลย นั่นทำให้พวกเขาไม่ใช่แค่กลุ่มชาติพันธุ์เล็ก ๆ ที่ถูกกลืนไป แต่เป็นผู้กำหนดอัตลักษณ์แล้วก็ลมหายใจทางวัฒนธรรมของดินแดนนั้นอย่างแท้จริง
เดี๋ยวขอขยายความตรงนี้หน่อยค่ะคำว่าเขตปกครองตนเองในบริบทของจีนเนี่ย มันมีความหมายพิเศษยังไงสำหรับชาวไตคะเขามีอำนาจตัดสินใจเรื่องวัฒนธรรมของตัวเองมากกว่ากลุ่มอื่นหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับคำว่าเขตปกครองตนเองเนี่ยนะครับ ในทางทฤษฎีแล้ว มันหมายความว่าพวกเขามีอิสระในการบริหารจัดการกิจการภายในบางอย่างได้เอง
อ๋อ อ
โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับภาษา วัฒนธรรม และก็การศึกษา
ค่ะ
สามารถใช้ภาษาไทยลือเป็นภาษาราชการในท้องถิ่นได้ควบคู่ไปกับภาษาจีนกลาง มีโรงเรียนที่สอนภาษาของตัวเองด้วย
สุดยอดเลย
สิ่งนี้แหละครับที่เป็นนกลไกสำคัญที่ช่วยให้พวกเขาสามารถรักษามรดกทางวัฒนธรรมเอาไว้ได้อย่างเข้มแข็ง ท่ามกลางกระแสของวัฒนธรรมฮั่นที่ทรงอิทธิพลมากในจีน
โห น่าทึ่งมากค่ะ แสดงว่าเวลาเราไปที่นั่น เราจะได้ยินภาษาที่คล้ายๆ ภาษาไทย แล้วก็ได้เห็นวัฒนธรรมที่ยังคงมีชีวิตชีวาอยู่จริง ๆ ไม่ใช่แค่การแสดงเพื่อการท่องเที่ยว
ถูกต้องครับ แน่นอนว่าการท่องเที่ยวก็เป็นส่วนสำคัญของเศรษฐกิจที่นั่น แต่รากของวัฒนธรรมยังคงหยั่งลึกอยู่ในวิถีชีวิตประจำวันจริงๆ
อืม
แล้วความรู้สึกคุ้นเคยที่เรามีต่อชื่อไตหรือไทยลื้อเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะครับ
นั่นสิคะ รู้สึกเหมือนเป็นชื่อของญาติที่อยู่ห่างไกล ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะคะ
เพราะว่าเราอาจจะเป็นญาติกันจริง ๆ ก็ได้ครับ
จริงเหรอคะ
ครับ ในทางวิชาการเนี่ยบรรพบุรุษของชาวไทยลื้อสืบเชื้อสายมาจากกลุ่มคนที่เรียกว่าไทยกระได
ไทยกระได
ซึ่งเป็นรากเหง้าทางชาติพันธุ์เดียวกันกับคนไทย คนลาว แล้วก็กลุ่มคนไทยอื่น ๆ ที่กระจายตัวอยู่ในเวียดนามกับเมียนมาด้วย
อ๋อ
เรื่องราวการอพยพย้ายถิ่นฐานเมื่อหลายร้อยปีก่อนทำให้กลุ่มคนที่มีรากเดียวกันเนี่ยแยกย้ายกันไปตั้งรุกรากในดินแดนต่างๆ จนพัฒนาอัตลักษณ์เฉพาะตัวขึ้นมาครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าเรามีบรรพบุรุษร่วมกัน มีจุดเริ่มต้นจากที่เดียวกัน แต่กาลเวลากับภูมิศาสตร์ ก็พาเราไปเติบโตในสภาพแวดล้อมที่ต่างกัน
ใช่เลยครับ
แล้วสายใยที่ว่านี้มันยังหลงเหลืออยู่มากน้อยแค่ไหนคะในปัจจุบัน อย่างเรื่องภาษาเขายังพูดภาษาที่ใกล้เคียงกับเราอยู่ไหมคะ
โอ้โห ยังเหลืออยู่เยอะกว่าที่เราคิดอีกครับ โดยเฉพาะในภาษาพูดนะ
ค่ะ
ภาษาไทยลือเนี่ยจัดอยู่ในตระกูลภาษาไทยก็ได้ เหมือนภาษาไทยเลยทำให้คำศัพท์พื้นฐานหลายคำแทบจะเหมือนกันเลยครับ
อย่างเช่นคำว่าอะไรบ้างคะ
เช่น น้ำก็คือน้ำ ข้าวก็คือข้าว มาก็คือมา ไปก็คือไป
หูเหมือนกันเป๊ะเลย
หรือตัวเลขอย่าง 1 2 3 4 5 ก็ออกเสียงคล้ายกันมากครับ คนไทยที่ไปที่นั่นอาจจะพอเดาความหมายของบทสนทนาได้เป็นคำๆเลย
น่าทึ่งจริง ๆ เลยค่ะ แค่คิดว่ามีคนอีกกลุ่มหนึ่งอยู่คนละประเทศ แต่เรียกน้ำว่า น้ำเหมือนกับเรา มันให้ความรู้สึกที่พิเศษมากเลยนะคะ แล้วนอกจากภาษาล่ะคะ มีอะไรอีกที่เชื่อมเราไว้ด้วยกัน
อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญและทรงพลังไม่แพ้กันเลยก็คือ ศาสนาครับ
ศาสนา
ใช่ครับ ชาวไทยส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ นิกายเถรวาท เหมือนกับคนไทยและก็คนลาวเลย
อ๋อ
นี่คือจุดร่วมที่แข็งแกร่งมาก เพราะศาสนาไม่ได้เป็นแค่ความเชื่อ แต่มันเป็นรากฐานของวิถีชีวิต ประเพณี แล้วก็โลกทัศน์ของผู้คนเลยครับ
พอพูดแบบนี้เห็นภาพชัดขึ้นเลยค่ะ การที่เรานับถือพุทธเถรวาทเหมือนกันนี่เอง ที่เป็นเหตุผลว่าทำไมเทศกาลสาดน้ำของเขาถึงได้คล้ายกับสงกรานต์บ้านเรามากขนาดนี้
ใช่เลยครับ นั่นคือแก่นของเรื่องราวทั้งหมดเลย เมื่อรากฐานความเชื่อเป็นสิ่งเดียวกัน รูปแบบการแสดงออกทางประเพณีมันก็เลยคล้ายกันไปด้วย
อือฮึ
การสาดน้ำของชาวไตจึงไม่ใช่แค่การเล่นสนุกเพื่อคลายร้อน แต่เป็นการสรงน้ำเพื่อชำระล้างสิ่งไม่ดีในปีเก่า เป็นการสรงน้ำพระพุทธรูปเพื่อความเป็นสิริมงคล แล้วก็เป็นการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่เพื่อขอพร
เหมือนสงกรานต์บ้านเราเป๊ะๆเลย
เป๊ะๆเลยครับ หัวใจเดียวกันเลย
แต่ในความเหมือนก็น่าจะมีความต่างที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาซ่อนอยู่ใช่ไหมคะ เทศกาลสาดน้ำของชาวไตใน 12 ปันนา มีอะไรที่แตกต่างจากสงกรานต์ในความทรงจำของเราบ้างคะ
มีครับ และนี่คือส่วนที่น่าสนใจมาก ๆ ที่แสดงให้เห็นว่าวัฒนธรรมปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมท้องถิ่นยังไง
ค่ะ
อย่างแรกเลยคือที่นั่นจะมีกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่มาก คือการแข่งเรือมังกร
แข่งเรือ
ใช่ครับ ในแม่น้ำลานช้าง หรือแม่น้ำโขงที่เรารู้จักกันนี่แหละครับ เป็นการแข่งขันที่ดุเดือดแล้วก็มีสีสันมาก เป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นฤดูเพาะปลูกใหม่
การแข่งเรือ นึกภาพตามแล้วคงจะสนุกน่าดูเลยค่ะ มีอะไรอีกไหมคะ
มีอีกกิจกรรมหนึ่งที่โดดเด่นมาก เรียกว่าการจุดบั้งไฟสูง
บั้งไฟ
ครับ หรือที่ภาษาท้องถิ่นเรียกว่าเกาเซิง เขาจะทำบั้งไฟจากกระบอกไม้ไผ่ แล้วแข่งขันกันว่าของใครจะพุ่งขึ้นไปได้สูงที่สุด
อ๋อ
มีความเชื่อว่าเป็นการส่งสัญญาณบอกพญาแทนบนฟ้า ให้ปล่อยฝนลงมาตามฤดูกาลเพื่อความอุดมสมบูรณ์ครับ
บั้งไฟ เหมือนประเพณีบุญบั้งไฟทางภาคอีสานบ้านเราเลยนะคะเนี่ย
ใช่เลยครับ
ยิ่งฟังยิ่งรู้สึกว่าเราใกล้ชิดกันมากจริง
ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่น่ารักและเป็นเอกลักษณ์มาก ๆ ครับ
ๆ อะไรเหรอคะ
คือประเพณีที่เกี่ยวข้องกับการเกี้ยวพาราสีของหนุ่มสาวครับ
โห มีแบบนี้ด้วย
ในช่วงเทศกาลสาดน้ำหนุ่มสาวชาวไตจะพกถุงผ้าเล็ก ๆ ที่ปักลวดลายสวยงาม เรียกว่าพาวชู ติดตัวไปด้วย พอเจอคนที่ถูกใจก็จะโยนถุงผ้านี้ให้กัน
ค่ะ
ถ้าฝ่ายตรงข้ามรับแล้ว โยนกลับมา ก็ถือเป็นการเปิดโอกาสให้ได้พูดคุยทำความรู้จักกันต่อไป เป็นวิธีการแสดงความสนใจที่น่ารักและก็สุภาพมากครับ
โห เป็นวัฒนธรรมที่ละเอียดอ่อนและสวยงามมากเลยค่ะ ต่างจากบ้านเราที่อาจจะใช้การประแป้งหรือว่าการสาดน้ำเป็นสื่อกลางในการทักทายกันมากกว่า นี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงรายละเอียดที่แตกต่างกันไปตามแต่ละพื้นที่จริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ มันคือเสน่ห์ของวัฒนธรรม ที่แม้จะมีรากเดียวกัน แต่เมื่อเติบโตในดินคนละผืน ก็แตกกิ่งก้านสาขาออกมาเป็นดอกไม้ที่มีสีสันแตกต่างกันไป
ดิฉันสงสัยอีกอย่างค่ะ การที่ประเพณีของพวกเขายังคงเข้มแข็ง และมีรายละเอียดที่ชัดเจนขนาดนี้ ในขณะที่บางแง่มุมของสงกรานต์บ้านเรา อาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย การที่เขาอยู่ในประเทศจีนมีส่วนช่วยหรือเป็นอุปสรรคต่อการอนุรักษ์วัฒนธรรมเหล่านี้ไหมคะ
เป็นประเด็นที่ซับซ้อนแล้วก็น่าขบคิดมากครับ ในแง่หนึ่ง การที่รัฐบาลจีนส่งเสริมเทศกาลสาดน้ำของชาวไตให้เป็นเทศกาลท่องเที่ยวระดับชาติเนี่ย
ค่ะ
ทำให้มีงบประมาณสนับสนุน มีการประชาสัมพันธ์ไปทั่วโลก สิ่งนี้ช่วยให้ประเพณีไม่สูญหาย และเป็นที่รู้จักในวงกว้าง
อือฮึ
แต่ในอีกแง่หนึ่ง มันก็มาพร้อมกับความท้าทายครับ
ความท้าทายที่ว่านั้นคืออะไรคะ
คือการรักษาสมดุลระหว่างการอนุรักษ์กับการค้าครับ
อ๋อ
เมื่อเทศกาลกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดนักท่องเที่ยว บางครั้ง แก่นแท้ทางพิธีกรรมและความเชื่อ อาจถูกลดทอนความสำคัญลงไป แล้วถูกนำเสนอในรูปแบบของ การแสดงหรืออีเวนท์ที่เน้นความสนุกสนานตื่นตาตื่นใจเพื่อเอาใจนักท่องเที่ยวเป็นหลัก
เข้าใจเลยค่ะ
ซึ่งเป็นสิ่งที่ชุมชนชาวไตเองก็ต้องพยายามรักษาตัวตนดั้งเดิมเอาไว้ให้ได้
เข้าใจเลยค่ะ มันเป็นดาบสองคมจริง ๆ การที่วัฒนธรรมกลายเป็นสินค้าท่องเที่ยว อาจทำให้มันอยู่รอดได้ในทางเศรษฐกิจ แต่ก็เสี่ยงที่จะสูญเสียจิตวิญญาณดั้งเดิมไป
ถูกต้องครับ อีกประเด็นคือ การถูกมองในฐานะวัฒนธรรมชนกลุ่มน้อยที่มีสีสันของประเทศจีน
อืม
ซึ่งแม้จะเป็นการเชิดชู แต่บางครั้งก็อาจทำให้ความหมายที่ลึกซึ้งทางศาสนาถูกมองข้ามไปบ้าง เช่นการสาดน้ำอาจถูกโปรโมทในฐานะเทศกาลแห่งความสุขทางโลก มากกว่าจะเป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ทางพุทธศาสนาเถรวาทซึ่งเป็นรากที่แท้จริง
การได้เรียนรู้เรื่องราวของชาวไตใน 12 ปันนาทำให้มองเทศกาลสงกรานต์เปลี่ยนไปเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่ประเพณีของคนไทยอีกต่อไป แต่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมร่วมกันของกลุ่มคนไทย ที่กระจายตัวอยู่ทั่วทั้งภูมิภาคนี้
ครับ
มันยิ่งใหญ่และเชื่อมโยงกันมากกว่าที่เคยเข้าใจมาตลอด
มันทำให้เราต้องตั้งคำถามเหมือนกันนะครับว่า มีวัฒนธรรมอื่นอีกหรือไม่ที่เราอาจจะมีรากเหง้าร่วมกัน แต่ถูกคั่นด้วยเส้นแบ่งของแผนที่ในยุคปัจจุบัน
จริงด้วยค่ะ
การค้นพบเรื่องราวของชาวไตอาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราหันกลับมามองเพื่อนบ้าน และรากเหง้าของตัวเองด้วยสายตาที่เปิดกว้างและเข้าใจมากยิ่งขึ้น
และเมื่อเราเข้าใจแล้ว เราอาจจะพบว่าความแตกต่างที่เราเห็นเป็นเพียงเปลือกนอก แต่ลึกลงไปในแก่นแท้ เราอาจจะใกล้ชิดกันมากกว่าที่เคยจินตนาการไว้มาก
อืม บางทีสิ่งที่เราเคยคิดว่าแตกต่าง อาจมีจุดร่วมที่น่าอัศจรรย์ซ่อนอยู่
ค่ะ
เหมือนสายน้ำที่ไม่เคยแยกจากกันอย่างแท้จริง เพียงแต่ไหลผ่านคนละแผ่นดินเท่านั้น
การเดินทางผ่านเรื่องเล่าในวันนี้ทำให้เห็นเลยว่า ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมนั้นไร้พรมแดนจริง ๆ ค่ะ
ครับ
สายน้ำที่สาดใน 12 ปันนา กับสายน้ำที่สาดในบ้านเรา อาจมาจากคนละแหล่ง แต่ปลายทางของมันคือการสร้างความสุข การชะล้างสิ่งเก่าเพื่อต้อนรับสิ่งใหม่ และการเชื่อมโยงผู้คนเข้าไว้ด้วยกัน ซึ่งเป็นความปรารถนาที่เป็นสากลของมนุษย์ทุกคน
เป็นบทสรุปที่งดงามมากครับ จากภาพการสาดน้ำที่คุ้นเคยนำเราไปสู่การค้นพบสายใยทางวัฒนธรรม ที่เชื่อมโยงผู้คนข้ามพรมแดน มันแสดงให้เห็นว่าประวัติศาสตร์ยังคงมีชีวิตและหายใจอยู่รอบตัวเรา รอเพียงแค่เราจะเปิดใจรับฟังเรื่องราวของมัน
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ไว้พบกันใหม่กับการค้นพบครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ